สามสอที่คุณจะสูญเสียถ้าดื่มน้ำไม่เพียงพอต่อร่างกายสอตัวที่หนึ่งนั่นก็คือสุขภาพไมเกรนจะมาปวดหัวจะมาเบาหวานความดันไขมันโรค เอ็น ซี ดี หลั่งไหลกันเข้ามาไตคุณทำงานหนักเกิดไตเสื่อมค่ะมะเร็งต่างๆตามมาโรคทางผิวหนังตามมาอีกเยอะแยะมากมายถ้าคุณดื่มน้ำไม่พอเพราะน้ำมันช่วยสุขภาพเพราะว่าร่างกายของคุณประกอบด้วยน้ำ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ในร่างกายดังนั้นถ้าคุณดื่มไม่เพียงพอต่อวันนะคะคือต่ำกว่าหนึ่งลิตรมาแน่นอนเลยค่ะโรคภัยต่างๆและที่สุดคุณต้องกินยาเคมีค่ะสอที่สองนั่นคือความสาวความเด็กความหนุ่มค่ะมันจะหายไปเพราะน้ำเป็นตัวการที่ทำให้ร่างกายผิวพรรณของคุณมันสดชื่นมันชุ่มชื่นมันอุ้มน้ำถ้าคุณดื่มน้ำน้อยหรือไม่พอต่อร่างกายผิวคุณจะแห้งกร้านเกิดริ้วรอยความเด็กคุณก็จะหายไปทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะสอที่สามคือความสดใสอ่ะคุณจะไม่มีความร่าเริงไม่มีความสดใสคุณจะเหมือนขาดอะไรไปอะค่ะมันเหมือนแบบแห้งมันเหมือนแล้งในหัวใจน้ำนะคะมีผลการวิจัยว่าน้ำเนี่ยค่ะมันทำให้เพิ่มออกซิเจนอย่างดีในร่างกายคุณได้ดังนั้นออกซิเจนเป็นตัวการที่ทำให้คุณนั้นสดใสร่าเริงได้ถ้าไม่มีออกซิเจนร่างกายของคุณก็แห้งเหี่ยวไปตามสังขารในที่สุดนี่คือสามสอนะคะถ้าคุณจะดื่มน้ำไม่พอคุณจะสูญเสียไปจงดื่มน้ำให้เพียงพอต่อร่างกายนะคะคุณจะได้มีสุขภาพที่ยั่งยืนอย่างยาวนานนี่คือหนทางของการไม่กินยาเคมีได้ค่ะอวยพรทุกคนค่ะ
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱい。